สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆคน วันนี้มาชมรายการตาพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวตาจะพาไปเที่ยวที่ไหน ตามมาเลยค่ะ โอ้โอเสียงอะไรเนาะ
ไม่มีใครเห็น หลังต้นไม้ได้อยู่นะครับ
ตอนนี้ตาอยู่ที่น้ำตกกระเปาะของจังหวัดชุมพรนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำนะคะ ลงเล่นน้ำไม่ได้ค่ะ เราก็ได้แต่นั่งมองน้ำตกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามค่ะ เสียงน้ำตกได้ยินไหมคะเพื่อนๆ สดชื่นดีจังเลยค่ะ